สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปตามใจ FC นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่า Power Amp ประกอบนะครับ AB Bit นะครับ ค่ายไหนน่าใช้กว่ากันนะครับผมนะ วันนี้ผมจะยกมา 3 ค่ายก็คือQ Sound พระราม 2 แล้วก็ เอกซาวชัยภูมิ แล้วก็ชอช้างชัยภูมินะครับ อย่าง NS Music อย่างค่ายอื่นผมจะไม่ยกมานะครับ เพราะว่า NS Music แล้วก็R-Tech อะไรต่างๆ คือเขาจะประกอบ class D ด้วยนะส่วนมาก ในส่วนของ Q Sound พระราม 2 แล้วก็เอกซาวนะครับ และชอช้างเขาก็จะเน้นใน AB class AB แล้วก็ AB bit นะก็เลยยกมา 3 ค่ายเนาะนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาเปรียบเทียบรุ่นหรือกำลังขับนะครับ เราก็จะมานำเสนอนะครับ ในด้านความสวยงามนะครับ ในเรื่องนะครับ กระแสนะครับ <laughs> ว่าใครมาแรงนะครับ ในส่วนตัวแอดมินว่าก็มาแรงทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Q Sound พระราม 2นะครับ ก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมนะตัวเครื่องสวยนะครับ ตัวเครื่องสวยนี่ถูกใจเลยนะครับ มีวัดโวลต์มีอะไรมีไฟ VU แบบวิ่งนะครับ ส่วนมากก็จะทำเป็น AB bit นะครับ แล้วก็เป็น AB ธรรมดานะครับ ในส่วนของ Q Sound พระราม 2 ก็ทำตลาดมานานพอสมควรนะครับ ก็มีลูกค้าทางฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ ก็ใช้กันเยอะเลยนะครับ ภาคกลางก็ถือว่าใช้กันเยอะนะครับผมนะครับ ก็น่าใช้นะครับ ในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ มันขึ้นอยู่กับสเปคนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปค แล้วก็ราคาวัสดุอุปกรณ์นะครับ แต่แอดมินว่างานของตัว Q Sound พระราม 2เขาทำมาดีนะครับเขาข้างในเขาดูดีดูเรียบร้อยนะครับ มาดูของเอกซาวบ้างครับ เอกซาวก็ถือว่าทำมาดีนะ เพราะว่าเขาก็ทำมาตั้งนานแล้วนะครับ เอกซาวก็ตีตลาดมานานเหมือนกันนะครับ บอร์ดไดนะครับ หม้อแปลงก็ 2 ลูกเหมือนกันนะครับ ส่วนมากแอม bridge ถ้าเป็นแอมรุ่นใหญ่ๆ ก็จะเป็นหม้อแปลง 2 ลูกนะครับ ในส่วนของเรื่องความแตกต่างแอดมินว่าน่าจะแตกต่างเรื่องบอร์ดไดซะมากกว่านะครับ เพราะว่าใครมีทีเด็ดก็จะอยู่ที่บอร์ดไดนี่แหละนะครับ แล้วก็ตัว balance input นะครับ ใครมีทีเด็ดอะไรก็จะใส่ที่บอร์ดไดนะครับ แล้วก็ balance input นี่แหละนะครับ ส่วนของไฟนะครับหม้อแปลงก็คงจะ ไม่ได้หนีกันมากนะครับก็ไม่ได้หนีกันมาก ในส่วนของการขับก็ส่วนมากก็เน้น 21 นิ้วข้างละ 4 ข้างละ 3 ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็การยิงไฟอะไรต่างๆนะครับ ส่วน ของ Q Sound ก็ไดโอดนะครับบางรุ่นก็จะสั่งได้นะครับว่าเป็นเอาเป็นไดโอดแบบของโรงงานไหมนะครับ แล้วก็ตัวของชอช้างก็ถือว่าทำมาได้ดีมากนะครับขอชมเชยชอช้างเลย นะครับว่าทำหน้าเครื่องนี่คือสวยมากนะส่วนตัวแอดมินชอบ หน้าเครื่องของตัวชอช้างแล้วก็ Q Sound พระราม2นะในส่วนตัวของแอดมินนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับที่ชอบหน้าตาเครื่องชอช้างนะครับเพราะว่าสวยแล้วก็ตัวของ Q Sound พระราม2ก็สวยเหมือนกันเพราะว่ามีหน้าตาให้เลือกหลากหลายนะครับในส่วนของ Q Sound พระราม2นะครับชอช้างเขาก็ออกแบบมาได้ดีแต่ตินิดนึงนะครับของชอช้างคือ แจ็ค phone ด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็น XLR ได้แล้วนะครับนะ แจ็ค phone ที่สัญญาณเข้าของชอช้างเนี่ยนะครับน่าจะเป็น XLR ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะได้เสียบง่ายแล้วก็เป็นมาตรฐานนะครับแต่ก็เข้าใจนะครับบางทีมันพื้นที่จำกัดด้วยแหละนะครับในพื้นที่ที่มันจำกัดมันก็เลยใส่มาได้ไม่ค่อยได้เยอะนะถ้าเป็น XLR มันก็จะมีรูขนาดใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นแจ็คโฟนมันก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับแต่ให้ดีก็อยากให้มันเป็นมี XLR ด้วยนะครับในส่วนของชอช้างนะครับนี่คือความคิดเห็นของแอดมิน นะครับ ส่วนนะครับเรื่องน้ำหนักเครื่องเนี่ยก็คือน่าจะพอๆกันแหละนะครับแล้วแต่ไซส์ว่าไซส์ใครจะใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะครับ อย่างที่แอดมินแจ้งเลยนะครับว่าท่านควรที่จะเลือกซื้อรุ่นไหนท่านควรที่จะได้ไปฟังแล้วก็ไปใช้นะครับเพราะว่าเราจะไปดูแค่ขนาดไม่ได้ มานับทรานซิสเตอร์อย่างเดียวไม่ได้มานับ capa อย่างเดียวไม่ได้นะครับจะไปชั่งกิโลก็ไม่ได้อีกนะครับท่านต้องได้ไปฟังเพราะว่าแอดมินเคยบอกตลอดนะครับว่าหม้อแปลงเดียวกัน capa เท่ากัน นะครับไฟเท่ากันเนี่ยนะครับ TR ถึงแม้จะว่าเยอะกว่าก็แล้วแต่นะแต่ถ้า board drive ใครเก่งเนี่ยก็คือ มันจะสุดยอดตรง board drive นี่แหละนะครับเสียงมันจะสุดยอดตรง board drive แล้วก็ตัว balance input ที่สัญญาณเข้ามาเนี่ยนะครับที่มันจะ ใครเจ๋งกว่านะครับ ส่วนตัวแอดมินก็เคยไปฟังรถแห่ของชอช้างนะก็ถือว่าโอเคนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นระบบเสียงนะครับก็มันขึ้นอยู่กับคนทำด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่แค่ กับ power อย่างเดียวนะครับขึ้นอยู่ที่คน mix แล้วขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับบางที power ตัวใหญ่แต่ว่าไฟไม่อิ่มเสียงมันก็ไม่ดีนะครับ power ตัวใหญ่ไฟไม่อิ่มเสียงมันก็ไม่ดีนะครับเครื่องปรุงไม่ แซ่บไม่นัวก็ อรรถรสในการฟังมันก็ อย่างว่านะครับมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับขึ้นอยู่สภาพแวดล้อมของหน้างานด้วยนะครับ แล้วก็เลยนำมาเป็นคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันทั้ง3รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Q Sound พระราม2เอกซาวชัยภูมิชอช้างชัยภูมิเหมือนกันนะชอช้างน่าอยู่ชัยภูมิเหมือนกันนะครับก็ ล้วนแล้วแต่เป็นที่นิยมนะครับราคาไม่ตกเลยนะครับทั้ง3รุ่นนะครับ Q Sound พระราม2เอกซาวแล้วก็ชอช้างราคาไม่ตกแต่ชอช้างมือ2ผมไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยเห็นเลยส่วน ตัวของ Q Sound มือสองก็ไม่ค่อยเห็นนะถ้าเป็นตัวใหญ่ๆถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆมือสองไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากจะเป็น รุ่นเล็กๆนะที่เห็นกันนะครับของ Q Sound พระราม2นะส่วนมากจะเห็นแค่รุ่นเล็กที่มันเป็น AB ธรรมดานะส่วนมากเท่าที่ผมเห็นมือสองที่เขาขายกันในกลุ่มเพื่อนสมาชิกกันนะครับ ส่วนในของเอกซาวก็มีขาย ก็มีขายเยอะอยู่เพราะว่าเอกซาวนี่ก็คือรถแห่ คันนึงก็ใช้เยอะนะบางคันใช้เป็น10แท่นอย่างเงี้ยนะครับก็มือสองก็จะมีบ้างเพราะว่าบางทีหมดหน้างานคนก็จะปล่อยออกหมุนเงินนะครับพอหน้างานค่อยหาเงินก้อนไปซื้อเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยนะครับส่วนมากมันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้นะเครื่องเสียงนะครับ ในส่วนของ Q Sound ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆก็จะส่งออกเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นกัมพูชานะครับเมียนมานะครับ ลาวอย่างนี้ก็ใช้กันเยอะนะ Q Sound พระราม2นะครับ ในส่วนของการใช้งานดนตรีสดอันนี้แอดมินว่ามันแล้วแต่มากกว่านะครับ แล้วแต่ว่าใครจะไปใช้แบบไหนนะครับดูแท่นของ Q Sound ครับมีแท่นที่ยาวใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ Q Sound ก็จะเน้นแบบ หนังกลางแปลงนะครับ เพื่อนบ้านเรานะครับกัมพูชาเมียนมาก็ส่วนมากก็จะเปิดเพลงแนวแดนๆนะครับแนวเพลงซาวหนังกลางแปลงเนาะนะครับเป็นแนวแดนๆแนวอัดๆอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบของ Q Sound เขาชอบไฟชอบวัดโวลต์นะครับ นะเขาจะชอบแบบประมาณนี้นะครับในส่วนของรถแห่บางคันก็เริ่มมีใช้แล้วเหมือนกัน ในส่วนของ Q Sound นะครับเขาก็รับประกันอุปกรณ์เขาสวยนะครับ เอาตามจริงมันก็สวยทุกรุ่นนั่นแหละแต่ว่ามันแล้วแต่ แต่ละบุคคลเนี่ยจะชอบแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Q Sound เอก Sound แล้วก็ ตัวชอช้างเองนะครับอย่างที่บอกเลยว่าแอดมินชอบชอช้างแล้วก็พระ Q Sound นะครับ ที่หน้าเครื่องมันดูสวยงามนะครับในส่วนของเอกซาวแอดมินว่าถ้าทำเป็นไฟ VU นี่ก็คือจะสุดยอดมากนะครับเอกซาวก็เป็นที่รู้ดีว่า แรงนะครับรถแห่ก็ใช้กันทำซาวก็ ง่ายเขาว่าอย่างนี้นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะเราก็ไม่ได้ไปทำกับเขาเราแค่บางทีเราก็แค่ไปฟังหน้างานใช่ไหมครับ แล้วก็ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับบางงานก็ดังดีบางงานก็ดังไม่ดีนะครับขึ้นอยู่กับคนทำและก็สิ่งแวดล้อมอย่างที่ผมว่าไปนะครับน่าจะตัดสินไม่ได้ นะครับ ถ้าให้ดีนะครับมีโอกาสเราก็ไปงาน demo เครื่องเสียงนะครับเราไปชมดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ มันแรงจริงไหมนะครับมันแรงจริงหรือเปล่านะครับในงานเครื่องเสียงเขาจะจัดอยู่นะช่วงเข้าพรรษานี่เขาจัดหลายงานนะเห็นเพื่อนสมาชิกถ่ายลงคลิปหลายงานส่วนแอดมินก็ไม่ค่อยได้ไปนะครับเพราะว่ายังไม่ได้สักเข็มเลยนะครับก็เลยไม่ได้ไปไหน นะครับก็เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศต่างๆให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับเราก็อยู่ตรงนี้เราก็ทำของเราตรงนี้นะครับ FC อยากให้รีวิว Power Amp รุ่นไหนอยากดูไส้ในรุ่นไหนเราก็จัดให้เพื่อสมาชิกได้รับชมรับฟังกันเนาะนะครับ ที่รีวิวนะครับ เพราะว่าอยากให้เพื่อนสมาชิกได้ตัดสินใจนะครับ หลาย ๆ ยี่ห้อเนาะนะครับ แอมป์ประกอบมีหลายรุ่นครับ มีหลายรุ่นมากนะครับแอดมินเลือก 3 รุ่นนี้มารีวิวในคลิปนี้ เพราะว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ ๆ ก็น่าจะเป็น 3 รุ่นนี้แหละ 3 ยี่ห้อนี้แหละนะครับ ที่คนใช้กันนะครับ ในส่วนของถ้าใครบอกว่าอุ้ยยี่ห้ออื่นก็มีนะ ดังเหมือนกันนะครับ อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับแอดมินก็จะไปเก็บข้อมูลมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังในคลิปต่อไป เพราะแอมป์ประกอบมันมีหลายยี่ห้อมากนะครับ หลายยี่ห้อมาก อย่าง NS Music เขาพี่เขาก็ดังนะ แอมป์เขาแรงเหมือนกันนะ NS Music ผมเคยใช้ตัวเล็กๆของเขานะโอ้สุดยอดมาก แต่เราไม่ได้นำมารีวิว เพราะว่าเขาไม่ได้จัดจ้านในรุ่น AB Bit เท่าไหร่เขาก็จะหลายๆแนวนะครับ ก็เลยนำมาเป็นคลิปให้เพื่อนสมา